ก็ดีใจครับดีใจแล้วก็คือผมก็อยากเล่นให้มันครบทุกนัดแหละแต่ว่าโอเคมันพลาดโดนใบแดงไปอะไรเงี้ยเราก็เก็บไปเป็นประสบการณ์ที่เราต้องเรียนรู้อะไรเงี้ยครับก็ดีใจครับที่ได้กลับมาช่วยทีม
ครับผมกับบทเรียนในเกมกับซาอุดิอาระเบียเกมนั้นนี่ให้อะไรกับเราบ้างครับ
ก็ เยอะอะครับก็มัน คือผมก็บอกไม่ได้ว่ามันเป็นจุดโทษหรือเปล่าลูกนั้นอะไรเงี้ยแต่โอเคมันก็เป็นประสบการณ์ของผมอะไรเงี้ย ก็เรียนรู้ในเกมระดับนี้ต่อไปอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันก็เป็นครั้งแรกของพวกเราด้วยในการเล่นคัดบอลโลกครับ
ครับตอนนี้นี่คาดหวังยังไงบ้างครับกับเกม UAE
ก็เป้าหมายก็1แต้มครับแล้วก็คืออย่างเจออิรักเงี้ยเราก็มีโอกาสที่เราจะชนะเขาอะไรเงี้ยครับแต่ว่ากับ UAE เราโฟกัสที่เกมนี้ก่อนครับพยายามที่จะเก็บ1คะแนนให้ได้แล้วก็โอเคถ้าเกิดเรามีโอกาส เข้าทำหรือว่าจังหวะจบสกอร์อะไรเงี้ยเราทำได้มันก็ เราพลิกกลับไปชนะมันก็ถือว่าเป็นโบนัสสำหรับพวกเราอะไรเงี้ยครับ